ครับก็สวัสดีทุกท่านคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ Convertor นะครับซึ่งเป็น อี พี ที่สาม ต่อเนื่องจาก อี พี ที่สองนะครับที่เราพูดถึงอุปกรณ์ OTG แล้วก็การใช้งานร่วมกับแอปตัวไหนเล่นเกมอะไรได้บ้างทำไมเราถึงพูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ Convertor เป็นอุปกรณ์เฉพาะนะครับซึ่งสามารถใช้งานกับโทรศัพท์มือถือโดยผ่านในส่วนของ OTG ก็ได้ในบางรุ่นนะครับแล้วก็จะเป็น บลูทูธ ซะส่วนใหญ่นะครับหากโทรศัพท์มือถือของใครที่ไม่รองรับ OTG นะครับหรือไม่มี OTG แต่ว่ามันเป็นรุ่นใหม่ๆ ให้เราลองซื้ออุปกรณ์ชุด Convertor นะครับมาลองทดสอบดูว่าสามารถใช้งานได้ไหมนะครับซึ่งระบบนี้จะเชื่อมต่อกันโดยใช้สัญญาณบลูทูธนะครับ Convertor ที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าใครจะลองเข้าไปดูหน้าตานะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างวิดีโอนี้นะครับลองกดเข้าไปดู ตัวนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับราคาอยู่ที่ประมาณรวมส่งไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทโอเคอุปกรณ์ตัวนี้จะใช้งานกับอะไรได้บ้างนะครับก็คืออุปกรณ์ Convertor โดยใช้งานผ่านบลูทูธนะครับสิ่งที่จะนำมาใช้ควบคุมหรือ control นะครับผมก็ใช้เมาส์และคีย์บอร์ดซึ่งเป็นเมาส์และคีย์บอร์ดแบบสายนะถ้าหากว่าเราจะใช้แบบบลูทูธได้ไหมนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะก็ลองต่อดูนะครับมันจะเป็น ยู เอส บี อยู่ให้เราต่อ ยู เอส บี ของเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับหากใครมีนะก็ลองทดสอบแล้วก็พอทดสอบเสร็จได้ไม่ได้ยังไง กลับมาคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอให้ผมหน่อยนะครับว่าได้หรือไม่ได้เพื่อเป็นแนวทางนะครับในส่วนของน้องๆนะครับพี่ๆหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูนะครับว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับเผื่อเขาอ่านเจอแล้วเขาอยากจะทำตามนะครับเมื่อเราใช้อุปกรณ์ Convertor แล้วนะครับต่อแบบบลูทูธนะเมื่อเชื่อมต่อกับเมาส์และคีย์บอร์ดแล้วเราต้องมีแอปพลิเคชันนะครับเพื่อรองรับซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เขาทำแอปพลิเคชันมารองรับอยู่แล้วนะครับซึ่งจะใช้งานด้วยกันในส่วนของการใช้งานนั้นนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ผมได้ทำวิดีโอไว้แล้วก็ลองเข้าไปดูผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับข้างบนมุมขวาแล้วกันแล้วก็ท้ายวิดีโอผมจะแปะ playlist ไว้ให้นะครับก็ลองเข้าไปศึกษาดูแล้วกันนะครับใครที่ใช้งานอุปกรณ์ OTG ไม่ได้นะครับก็อยากเปลี่ยนมาเป็นระบบบลูทูธนะครับซึ่งการใช้งานชุด Convertor นะครับชุดนี้สามารถเล่นเกมได้นะครับหลากหลายซึ่งถ้าเป็นเกมแนวยิง พับ จี New State นะครับจะเล่นได้ดีเกมในส่วนของ พับ จี ตัวเก่านะครับแล้วก็ Free Fire ถ้ากดยิงไปที่คนเมาส์มันจะล็อกอยู่ที่บุคคลนั้นมันจะส่ายไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่า พับ จี New State นะครับกดยิงแล้วสามารถส่ายได้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับในส่วนของ อาร์ โอ วี นะครับผมคิดว่าเล่นได้นะเพราะว่าแอปพลิเคชันตัวนี้มันทำงานทับหน้าจอของเกมไปเลยนะครับแล้วก็เปิดเกมที่อยู่ในเครื่องของเรามาเล่นนะครับข้อดีคือ ไอ ดี เดิมสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดเป็น ไอ ดี ตัวใหม่ข้อดีข้อเสียนะก็ต่างกันออกไปในส่วนของอุปกรณ์ตัวนี้ข้อดีก็คือสามารถใช้งานได้หมดเลยในส่วนของเกมแล้วก็ใช้ ไอ ดี เดิมได้ไม่จำเป็นต้องโหลดเกมใหม่นะครับแล้วก็ข้อเสียในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็แอปตัวนี้นะครับบางคนที่เพิ่งเข้ามาเริ่มต้นนะครับเวลาใช้งานเมาส์มันจะล็อกนะครับทีนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างนะครับโดยบางครั้งเราก็กดในส่วนของเมาส์ขวากดอีกหนึ่งครั้งนะครับบางทีผมก็จะตั้งเป็นปุ่มซูมนะครับในส่วนของ พับ จี ตัวเก่าแล้วก็ Free Fire ส่วน Co-op ยังไม่เคยโหลดมาเล่นนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นใน loop เดียวกันเพราะว่าเกมชุดนี้ต้องรออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคสำหรับวิดีโอการใช้งานอุปกรณ์ Convertor นะว่าใช้งานร่วมกับอะไร แล้วก็แอปไหนสามารถเล่นเกมอะไรได้บ้างนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะที่เข้ามารับชมกันด้วยสำหรับวิดีโอนี้หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ